นี่เลยครับน้อยๆนี่ครับ
กระโปรงหน่อย
ล้านสามหาค่ะ
เท่าไหร่ก็ครับ
1,350,000
1,350,000โอ้ มันก็เป็นตาเร็วดีตัวนั้นเนาะ
โอ้ยจวดไปโหลดได้หน่อย
ไปบ้านเฮาบ่ต้องไปใส่ใหญ่ใส่ซ้ำนี่ ใหญ่ไปแบบ
มันขุด
ยากขึ้นเลย
นี่เลยครับบักรุ่นอิหยังนั่นนี่คันข้างๆกันนี่
อันนี้2,200,000ค่ะ
1,200,000
แม่อันนี้เป็นรุ่น10แล้ว
รุ่น10แม่นบ่ครับป๊าด รุ่น10ยังเนียบๆอยู่เลยวะบ่ทันได้สีบ่ทันได้อิหยังเลย
ป้าอันเอารถนำอยู่บ่ สั่งมันแม่
สรุป
สรุปหัวเก๋งมีบ่เอื้อย ของมาร์คที่
บ่มีบ่มีเลย ไม่น่าจะมีนะ
ต้องไปถามกันฝ่ายขายบ่ครับเนี่ย พวกอะไรครับ
อะไรก็ค่ะ อะไรต้องข้างใน
สลักกับบูด
หนูบ่รู้เรื่องได้อะไรต้องถามข้างในไหม
บ่ อ๋อ
ตัวนี้ล้านสอง
2,200,000
2,200,000ว่าแต่ล้านสองโอ้ยอยากได้เด้หัวแนวนี้วะ
ไม่ได้เอาเลย
เอาหัวมาร์คเทนนี่
ได้สื่อเรื่องด้วย
โอ้ยกูเมื่อยน้ำสมทำอยู่กูแบบเมื่อยแห้ง
มันแคบแฮงบ่ ว้าเสียงปิดประตูดังตึบ
มึงเห็นหมดอยู่ป่ากล้วยนะ
<laughs> จอดอยู่หั่นบ่
เออ
ก็พางโต
รถเขาหลายนะมันใหญ่มันหนีเบิดแม่นบ่
ใช่ค่ะหมดแล้วไอ้คุณมันมีราคา
ว่าอยู่จนคือห่างเรียนไกลมาบ่ได้มาโดนหรอก
อุ้ย มันรุ่นใดบักดากสูงๆทางหลังมาร์คเทนบ่ นี่แม่นบักเฒ่าๆ
เฮ้ย
นี่แหม
ก็มาสูงเลย
อันนี้รุ่น11 รุ่น11
โคโมสุบ่นี่
ค่ะ
เอ้ามันคือเฮ็ดคือกันแท้
ทำไม ตัวนี้ก็พร้อมส่งเหรอครับ
เอาง่ายๆเฮ็ดสีแล้วก็คือลูกค้าซื้อหมดแล้ว
ราคาเท่าใดเอื้อย เอื้อยราคาเท่าใดครับนี่
2,200,000
2,200,000คือกันบ่กับรุ่น10โอ้ มันคือถูกกว่ากันแท้วะ
แต่ละแต่ละยี่ห้อมันก็ดีไซน์บ่คือกัน
มันเอาออกมามันเนี่ย
แล้วเปิดปวดข้อคนแม่เครื่อง
เพราะกันมึงเอาตัวนี้ไปบ้านนะบ่
ครับพี่
ขั้นแรกของจังหวัดเลย
โอ้สิแม่นล่ะดังเลยนะเนาะ
ดังเลย
ออกสองบางหน้าเลย
โอ้มันมีกล่องนี่ว่ะ
อันนี้มันกล่องรอบทิศทางรอบคันเลย
กล่องรอบพัก
ป้ามีไหมเอาไป ตลาดปูดนี่เนาะ
มีเบิร์ดค่ะแต่ว่าต้อง หาถุงไว้
ไปแม่มึงจะเอาหยังเบ็ด
อุ้ย
พวกค้อนมันค้อนประตูนี่ก็มีขายบ่
น่าจะมีดูก่อนแบบใด
เนี่ยพวกไอ้ บ่
ลองเข้าไปถามเลย
รีวิวอยู่ของกัน
รีวิวบริษัทบางนา
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นจักเทื่อเห็นแต่ใน YouTube กำลังได้มาพ้อ
ต้องถ่ายอยู่นี่นะ
มันสิรู้อยู่บ่ ตัวก่อนตัวสปริงตัวนั้นเนาะ